อ๋อ บ้านไข่ทองคำอ่ะนะ ที่ที่เราเข้าไปอยู่ในรองเท้าอ่ะเหรอ เลยตัดเลย ตัดต่อไม่รอแล้วนะ ตัดต่อไม่รอแล้วนะ มาเลยใครจะเอฟมาเลย ขอกันเยอะมากอะจริง ตัดให้ก็เอฟกันด้วยนะคุณพี่ <laughs> สวัสดีค่ะ กางเกงยีนชายคุณพี่งานเมกา ร้อยตัวนะคะร้อยตัว เบอร์สองนะจ๊ะรุ่นนี้
ขากระบอกพี่จ๋านี่
ดู ลดลด ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคะ ต้องคว่ำข้างหลังแพทเขาจะ รีวิวยีนอ่ะเขาจะดูกระเป๋ากัน
แต่ทรงก็สวยอะดูทรงหน่อย
กระบอกกระบอกน่าเห็นไหมทรงสวยเออวางไปเลย
เนี่ย เก๋ๆนะ สี่พันห้า
ลูกสาวแม่
ตกประมาณร้อยตัวก็ตกตัวละสี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทลูกค้าเอ้ยค่ะกระบอกรีวิวส่งฟรีนะกระสอบใหม่ไม่รวมค่าขนส่งนะจ๊ะ
เอาไปขายตัวละร้อยตัวละร้อยได้พี่
นับเงินไม่ทันเลยดิ
คัดแบรนด์ขายก่อน
อุ้ยทรงช่างทรงช่างเออ
คัดหัว
แกปะเนี่ยหนึ่งเก้าหกเก้าเนี่ย
เออ คัดหัวหัวขายก่อน หางขายเลยตัวละร้อย
เออสบายสบายพี่ เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะเขาเน้นของถูกพี่ขายเก้าเก้าทั้งร้านก็ได้
แล้วมันเป็นผ้านอกอะผ้าหนาเออ
ผ้าดี ผ้ายังหนายังแน่นอยู่นะคะพี่มีเปื้อนเสียบ้างนะ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะคะยังไงก็กำไรจ้ะ
อุ้ย ดูดิ ผ้ายังดีอยู่เลย
ผ้าดีพี่ดูดินะ เป้ายังแบบเออไม่ใช่แบบไอ้นี่นะยังแข็งยังดีอยู่นะคะ อุ้ยดูดิ ผ้าดีจังเลยเธอ อุ้ยทอมมี่นะ
ไซส์ก็ไม่โอเวอร์นะรุ่นเนี้ย
ทอมมี่นะจ๊ะเออ
ไซส์ผู้ชายเลย
อ่าเอาแยกออกไปเลยแพท
สามสิบถึง สี่สิบบวกลบ
เออโดยประมาณไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบบวกลบนะจ๊ะคุณพี่
ลิสเลอร์
ทรงกระบอกงานดีจ้ะพี่จ๋า เนี่ยดูดิ ไซส์ดีสี่ดีจังเลยอ่ะ ต้นทุนสี่สิบห้าบาทลูกค้า
ขายง่ายๆเลยนะขายแบบ เนาะตัวละร้อยตัวละร้อยนี่ก็
อืม ร้อยทั้งร้านเลย
อืม ขายได้อยู่แล้วพี่ ยีน
ยีนอ่ะ
กางเกงยีนแบบเนี้ยเออ
อืมเป็นอะไรที่ขายได้ตลอดทั้งปีทั้งชาตินะคะไม่มีเอาคุณพี่
โอ้ อะไรนี่อเมริกันเออตัวนี้สวยเว้ย สีดำฟอก
เห็นไหม American Eagle
โอ้ตัวนี้ใหม่กิบเลยวะ ของของตระกูลรีวาย
โอ้โหรีวายพี่น้องกัน
แบบใหม่กิบๆเลยตัวนี้นะ
ไม่กริบยังไม่ได้ใส่ไปเลย
ตัวนี้ต้องพับนะเพราะว่าใส่ ลงไม่หมด
ต้องพับก่อนนะมันถึงจะใส่ได้นะ ส่งช่างอีกแล
แอล้แอล
ว เอลบินเอวสูงนะนี่ เนี่ยส่งช่างดูกระเป๋าดิแพท
กระเป๋า เด็กแนว
เออเด็กแนว
งานโปโลป้ายหนังครับ
อืมเห็นไหม
พับให้พี่เลยเองพับอย่างเงี้ยเองพับแบบนี้เลยเออ อืม สีฟอก โอ้ทิมเบอร์ว่ะ
สวยๆจัดได้เลยคุณพี่ใครชอบจัดได้เลยนะคะส่งฟรีให้นะคะกระสอบรีวิว
ทิมเบอร์แลนด์
เห็นไหม ใครชอบจัดได้เลยนะจ๊ะ ไปคัดไปแยกทำราคงราคากัน
พับเลยอันนี้ก็พับเลย
เอาเออออกหน่อยเธอ เนี่ยอุ้ยมีขาเดฟมาด้วยเธอ
เนี่ยดูดิผ้าคือหนามากเลยนะ
เรดแก๊ป ผ้าหนานะพี่ สี่พันห้าร้อย ค่ะใครเอากระสอบนี้ที่รีวิวอยู่ส่งให้ฟรีนะคะ กระสอบรีวิวส่งฟรีพี่ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งนะค่าส่งยีนอยู่ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบได้เลยนะ
สามร้อยได้เลยแหละลูกเนี้ย
เออเพราะว่ามันใหญ่
ใหญ่
สอง ร้อยห้าสิบอะไรอย่างงี้ได้เลย
save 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 ไง
ใช่ save ค่าส่งไปนะคะสำหรับกระสอบรีวิวแต่ถ้าลูกค้ากระสอบใหม่ก็
ไอ้ทรงช่าง
ค่าส่งปลายทางได้เลยเนี่ยทรงช่างก็หลายตัวนะเธอ
มีปะ
มีแพทเจอสองตัวนะ เนี่ยพี่ดูผ้าผ้ายังหนาอยู่เลยนะคะ
ผ้าไม่เปื่อยนะลูกค้าไม่ใช่เบอร์สามนะอันนี้เบอร์
เบอร์สอง
เบอร์สองพอ งานดีนะคะงานแบบ ใส่ทำงานอะ
เนาะ
เนาะขายคนแบบ
ทำงานทำไร่ทำสวนได้หมดเลยคุณพี่
เนี่ยดูดิ เขาก็ซื้อแบบตัวละร้อยตัวละร้อยอ่ะพี่ซื้อได้ไม่ไม่คิดเยอะ
บางทีคนงานเขาใส่คือเขาใส่เปื้อนอยู่แล้วอะพี่เขาก็จะไม่ได้ซีเรียสนะคะเน้นราคาถูกนะคะ
อืม ใช่เขาใส่ทำงาน อืม
เน้นราคาถูก พี่เพราะว่าสมัยนี้เนาะ
บางคนซื้อทีหลายตัวนะเนี่ย
ใช่สมมติตัวละร้อยร้อยร้อยอย่างเงี้ยพี่เราก็ขายแป๊บเดียว
บางคนใส่ทำงานอุ้ยใส่ ใส่ยี่สิบสามสิบครั้งก็คุ้มแล้วเนาะ
อืม
ซื้อใหม่เรื่อยๆได้นะคะ อุ้ยตัวนี้ก็สวยดูดิ สลิมสลิมตัวนี้ โอ้ เนวาด้า ตัวนี้ขา สั้นเลย
ใครชอบนะคุณพี่ลูกนี้รับได้นะคะ ให้ดูทุกตัวประมาณหนึ่งร้อยตัวนะคะพี่จ๋า
นี่ดูดิ
เนี่ยดูดิทรงยังดีอยู่เลยตัวนี้แบบ
ว่ะ อืม
กระบอกเล็กขาเดฟอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยส่วนใหญ่เป็นทรงกระบอกนะคุณพี่
ตัวนี้ก็แบบ กระบอกเล็กๆเห็นปะ
เออบางตัวก็กระบอกเล็กบางตัวก็กระบอกใหญ่นะคะปะปนกันไปคละแบบคละทรงเลยนะคะ รุ่นนี้ต้องลุ้นแบรนด์นะจ๊ะลุ้นแบรนด์
รีวาย รีวายป้ายส้มนะตัวนี้
รีวาย สีแบบสีแบบ
สีฟอกฟอกอ่ะดำฟอก
เออสีฟอก
บางคนชอบนะดำฟอก แล้วแต่คนชอบพี่มันก็ปะปนกันมานะคะ
ลีค่ะตัวนี้ลีอ่ะ พี่เรนูรับได้เลยกราบขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่เอาบินไปอีกตัวจ้า
จัดไปคุณพี่นี่ อาเบียนป้ายหนัง
ขอให้คุณพี่ขายดิบขายดีนะคะขายเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ
จริงๆมันก็มีเยอะนะ
นี่อ่ะทรงช่างอีกแล้ว
เออทรงช่างเอามาเลยเธอ
ทรงอย่างเงี้ยคือลูกค้าทำราคาได้นะคะ ก็หลายตัวอยู่นะอีทรงเนี้ย
ถ่ายรูปหน่อย เนี่ย
นี่อีกแล้ว ทรงเด็กช่างเด็กแนวนะคุณพี่นะพี่ๆท่านอื่นรับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ เอาไปคัดเอาไปแยกกันเนาะคุณพี่เนาะ
ทอมมี่มาอีกค่ะ
ทอมมี่ตัวที่สองไปจ้า
เออ นี่นะเออมา พวกแบรนด์ก็จะมีให้ลุ้นได้ทำราคากันนะคุณพี่
แต่สภาพค่อนข้างใช้ได้อยู่แล้วพี่จ๋าราคาถูกๆเลย แต่มันจะอยู่ได้ไม่นานนะ อืม ไอ้รวยอยู่นาน
ตระกูล
รีวายตระกูลเดียวกัน
อุ๊ย
ไซส์ดีพี่งานอเมริกาไซส์จะอยู่ประมาณ
โอ๊ย
สามสิบถึงสี่สิบนะคะ
ตกใจอะ
<coughs>
ตกใจอะดิฮะ
ฮะ
หันไปแล้วฉันตกใจพอดีนะ
ไซส์ดีพี่ไม่ใหญ่มาก
รีวาย
รีวายอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ไหมเธอใช่ใช่ไหม Lucky Brand ก็มีนะเห็นหลายตัวอยู่แต่ไม่ได้โชว์นะคะเผื่อใครชอบแบรนด์นี้ Lucky Brand
ไม่ล่ะสมมติว่าเอาอันนี้เอาสองคนนี้เดินตามไป
รูท ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
อันนู้นเขาก็หุ่นเหมือนกันไงนี่สองคนนี้ก็หุ่นเหมือนกันงั้น
โอ้โห อุ้ยดูตัวนี้อย่างสวยค่ะ
เอาแปด โอ้ยลูกค้าเด็กช่างอีกแล้ว
เด็กช่างกล เด็กช่างรักจริงไม่ลวงหรอ
เออมาอีกแล้ว
ไหนวะ ฉัน
นี่ลูกค้า โชว์ทุกตัวเพราะว่าอะไรมันน้อยพี่ร้อยตัว
แก๊ปแก๊ปแก๊ป แก๊ปก็มีพี่เผื่อใครที่แบบ
ชอบแบรนด์นี้เนาะ
เออผู้สวยว่ะแก๊ปตัวนี้ใหม่กิบ
มาอีกแล้ว
แบรนด์นี้ก็แบรนด์ห้างนะ
งอกบ้างปะน่ะ
ไอเซเว่นอะไรเนี่ย นี่ก็แบรนด์ห้างเห็นปะที่เราไปเดินตอนนั้นอะ
เออ
ที่ฉันพาเธอไปซื้อแว่นอะ มันขายอยู่
โอ้ย ลูกค้าใครจะสั่งสั่งได้เลย โกดังเราส่งของทุกวันนะพี่จันทร์ถึงเสาร์นะคะ อาทิตย์หยุดเพราะว่าขนส่งหยุดนะคะพี่แต่ว่าหน้าโกดังเราก็จะเปิดนะอาลีวายเราซ่า
เปิดขายกันแบบ ตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะจ๊ะ
ใช่จ้า ไม่มีปลายทางนะจ๊ะแต่พี่โอนเงินได้ได้ของแน่นอน
ทอมมี่นะ
ทอมมี่ตัวที่สามแล้วโอ้ย แต่ผ้าดีอยู่แล้วพี่พวกเนี้ย
ใหม่กิบเลยนะทอมมี่ตัวนี้ผ้าแข็งโป๊ก
อืมเก็บเลย งอกบ้างไหม
อุ้ย ตัวนี้ฉันก็ตกใจนึกว่านางเป็นอะไรเปล่านางเล่นสี
เออ
เนี่ย
แต่งค่ะโอ้ยอย่างเท่อะ
นางเล่นสี เออ
เอาโปโลลูกค้า
ตัวนี้ก็ แอล แอลนะ
โอ้ย
แอล บี
แสงดิ โอเคสีสัน
จริงๆเยอะนะพวกแบรนด์แบบ แอล แอล บี พวกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้โชว์เนาะเนี่ยดูดิ
สวยดีขอบพระคุณมากค่ะพี่เฉลิมแชร์ให้ด้วยกราบขอบพระคุณมากค่ะเอามาวางเลยหมิว
เอาออกหมดเลยเหรอ ออกหมดเลยปะ
เออเอาหมดเลยก็ได้ จะได้พับ
มันมาแล้วจ้า
โอ้ยโอ้ย
เองต้องแบ่งมาเหมียวเออเองเอาทั้งหมดเลยไม่ได้
อ่ะเออเอออย่างนั้นแหละแล้วก็เดินมา
ไปเลย
อ่า อุ้ยลมเย็นจังวะ
แพทอะ
อะไรจ้า
อืม
เอาสามแถวก็ได้
เนี่ยวางไปเลยวางทับไปเลย อืม
เด็กช่าง
พวกเนี้ยมันต้องวางแบบให้เห็นทรงเว้ย ทรงช่าง
ใครสนใจนะคุณพี่ทักข้อความทัก inbox หรือว่าพี่ๆพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคะเดี๋ยวใครจะมีระบบดูดเข้าไปในข้อความอัตโนมัตินะจ๊ะ
โอ้ยทรงช่างหลายตัวเธอ
หลายสิทรงช่างเนี่ยลูกค้าเล่นราคากันได้
ข้าง อืม
แพทวางตรงกลางก็ได้อีทรงช่างตัวนั้นอะเออเออวางลงมาข้างล่างไอ้อย่างนั้นแหละ ที่มันไม่ปิดเออ
ตรงกลางนี้ก็ได้ แป๊บนึง
อ่า ใครสนใจคุณพี่แคปหน้าจอสั่งทาง inbox ได้เลยนะคะหรือพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคุณพี่เดี๋ยวจะมีระบบดูดให้นะคะพี่จ๋าเออ
ป้ายบิน
กระสอบประมาณหนึ่งร้อยตัวนะจ๊ะตามป้ายเลยไซส์ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บวกลบเอานะคะงานเมกา
ใส่ผู้ชายอ่ะ
ใช่งานเมกาไซส์จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ขายไซส์เล็กก็ไม่แนะนำแต่ใครที่ขายงานแบบชายทั่วไปอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ แคปหน้าจอเลยจ้า